MSR MSR โน้มนอบน้อมกราบสาธุมหาบารมีบรมครูครูพ่อใหญ่แม่ครูใหญ่ MSR ธีรวัฒน์ แก้ววังชัยหนองบัวลำภู ขอความเมตตาสอบจิตด้วยครับ
อ้าวสภาวะดี ดีทั้งพี่ทั้งน้องเลย นี่ถ้าพูดถึงพี่ก็ต้องพูดถึงน้องด้วย ก็ตอนนี้เพียงแต่ว่า วันนี้ที่พูดไปครั้งแรกเลยนะที่พูดครั้งแรกเลยว่า รู้นี่ไม่ใช่เรารู้ ไม่ใช่ครั้งแรกนะแต่ว่ามาสเตอร์ได้พูดไปในวันนี้เนาะ ตอนนี้ยังมีเรารู้อยู่มากมายเหลือเกิน ก็ นะ ไปทำความเข้าใจว่า ธรรมธาตุรู้ทั้งไอ้สิ่งที่เรารู้ทั้งหมดได้ยินได้ฟังทั้งหมดนี้ไม่ใช่เราฟัง มาสเตอร์พูดก็ไม่ใช่เราได้ยิน นะ มันมีสิ่งหนึ่งที่ไปได้ยิน มีสิ่งหนึ่งไปได้ยินสิ่งหนึ่ง แล้วเราก็ไปยึดสิ่งหนึ่ง ว่าเป็นเรา ดังนั้น ตรงนี้ก็แค่ไปทำความเข้าใจ มันแค่นั้นเอง ทำความเข้าใจ แยกมันให้ออก แยกรูปแยกนามเขาเรียกว่าเพิกบัญญัติให้ได้ คำว่าเพิกบัญญัติก็คือว่า ให้รู้ว่าสิ่งนี้มันเป็นบัญญัติอันนี้ก็มีคนอธิบายได้นะ พี่น้องกันก็คุยกันติวกันได้ถ้าพี่น้องติวกันไม่ได้ก็ให้ คุณจะแต้ม หรือว่าใครๆ กัลยาณมิตรไปติวกันนะ เพิกบัญญัติเพิกถอน ทุกสิ่งที่ มันบอกว่าเรารู้นั่นแหละเอามันออกไป ทุกอย่างมาสเตอร์ก็อธิบายไป แล้วนะ แค่นี้แหละ นะ ง่ายๆไม่ยากนะ คิดว่า เข้าใจอยู่เนาะมีอะไรไหม
มันเป็นอึมครึมอึมครึมขันธ์ห้าอยู่ท่านมาสเตอร์ครับ
มันอึมครึมเพราะว่ามันยังไม่เข้าถึงสภาวะของมัน นะจริงๆแล้วตอนนี้เนี่ย คนที่ฟังมาสเตอร์ พูดอยู่ตอนเนี้ย มีเยอะมากมายถูกไหม เขาได้ยินนะที่มาสเตอร์คุยเนี่ย คุยกับคุณธีรวัฒน์เนี่ย มีคนฟังเยอะแยะมากที่มาสเตอร์คุยนี่เราคุยกันสองคนเนี่ยอะ ตอนนี้มีเรา และเราสองคนมีกันและกัน มีตัวกูของกูอยู่นั่นแหละเราสองคนนั่นน่ะอะตอนนี้สมมุตินะ สมมุติว่ามันมี นะ ดังนั้น ที่คุยกันอยู่เนี่ยเสียงที่ได้ยินเนี่ย ถ้า เรารู้ว่า ไอ้สิ่งที่รู้ไม่ใช่เราอะ อะไรมันคุยกันอยู่ คุณธีรวัฒน์ว่าอะไรมันคุยกันอยู่ตอนนี้นะ คือว่า สิ่งหนึ่ง นะสิ่งหนึ่งเนี่ย มันมีเหตุปัจจัย มารวมตัวกันเข้า นะ ฟังนะฟังนะสิ่งหนึ่ง
ครับ
มันมีเหตุปัจจัยมันรวมตัวกันเข้า เป็นรูปแล้วก็เป็นนาม ในรูป มันก็สร้างเสียงขึ้นมาได้ ในนามมันก็ปรุงแต่งเสียงขึ้นมาได้ แล้วมันก็ เปล่งเสียงออกไปได้ อีกฝั่งหนึ่ง ของฝั่งของคุณธีรวัฒน์ มันก็เป็นรูปเป็นนามเหมือนกัน ก็เกิดจากเหตุปัจจัยที่มันรวมกันเข้ามีธาตุสี่ดินน้ำลมไฟ มีรูปมีนามประกอบรวมกันเข้า มันก็รับเสียงได้ แล้วมันก็ปรุงแต่งขึ้นมาเสียงขึ้นมาได้ แล้วมันก็ได้ยินเสียงได้ ส่วนคำว่าคุณธีรวัฒน์ได้ยินเสียงนั้น คำว่าธีรวัฒน์เขาก็สมมุติกันขึ้นมาถูกไหม
ครับผม
เขาสมมุติเสียงเขาสมมติชื่อคุณธีรวัฒน์ขึ้นมาว่า เนี่ยคุณธีรวัฒน์ ฉะนั้นตอนนี้ก็คือ ไอ้ฝั่งที่พูดไปนี่เขาก็สมมุติไว้ว่ามาสเตอร์เหมือนกัน แต่มันก็เป็นธาตุสี่ดินน้ำลมไฟเป็นรูปน้ำนั่นแหละมันรวมๆกันเข้า ไอ้ฝั่งนู้นก็ธาตุสี่ดินน้ำลมไฟรวมๆกันเข้า เขาสมมุติว่าเป็นธีรวัฒน์ขึ้นมา ก็กลายเป็นว่าไอ้เสียงที่เปล่งเข้าไปนู้นเป็นเสียงของ มาสเตอร์ที่สมมุติขึ้นมาว่าเป็นมาสเตอร์ ส่งเข้าไปที่คุณธีรวัฒน์ ใช่ไหม ทั้งคุณธีรวัฒน์เขาก็สมมุติขึ้นมาไอ้รูปนามขันธ์ห้าของคุณธีรวัฒน์ก็สมมุติขึ้นมา มันก็เลยได้ยิน ไอ้รูปนามนั่นแหละมันได้ยิน เข้าใจไหม เข้าใจยัง
เข้าใจครับ เข้าใจครับ รูปนาม
ฉะนั้น
ใจ
ไอ้ตัวเราอ่ะ จริงๆแล้วเนี่ยมันไปยึดธีรวัฒน์ไว้ ว่าเป็นตัวกูไปยึดรูปนามขันธ์ห้าไว้ว่าเป็นตัวกู ไปยึดธาตุสี่อะไรทั้งหมดยึดเสียงเนี่ยเป็นเสียงว่ากูได้ยิน ไอ้สิ่งที่ยึดเนี่ยมันก็คืออุปทาน มันไปยึดแล้วมันส่ง ไอ้ตัวอุปทานเนี่ยมันส่งมาที่ธรรมธาตุที่เป็นเรา เราก็เป็นธรรมธาตุหนึ่งเหมือนกันแต่ว่าเป็นธาตุที่บริสุทธิ์ ไอ้ธรรมธาตุที่เราจริงๆเนี่ยนะ มันไม่ไปเกี่ยวเขาเลยมันไม่เกี่ยวเขาเลยแต่ว่า อุปทานมันยึดไว้ ส่งมาให้เราอีกทีนึง เราก็เลยคิดว่ามันเป็นเรา แต่มันไม่ใช่เรา เห็นไหม อันนี้อย่างนี้เข้าใจไหม
ครับผม
อันนี้ได้หลายคนนะนี่ <laughs> คำถามนี้ได้หลายคนเนาะ
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
ดีงามเนาะก็ติวอาจจะยังไม่เข้าใจนะ ถึงขนาดที่ว่าไม่เข้าใจมาแต่ว่าเดี๋ยวจะมีคนอธิบายให้เข้าใจอีกทีหนึ่งเนาะ
ครับผม
นั้นที่คุยกันนี่มันก็คือธรรมธาตุที่มันไหลเวียนเปลี่ยนกันมันไปเนี่ยนะมันโยงใยเกาะกลุ่มเกาะเกี่ยวกัน นะแล้วมันก็ เกิดดับเกิดดับเสียงนี่มันก็เกิดดับเกิดดับใช่ไหมเป็นไปตามกฎของธรรมชาติ ก็คือกฎธรรมชาติ กับ ธาตุ ที่เป็น สังคตธาตุที่มันรวมๆกันด้วยเหตุปัจจัยนั่นแหละอิงอาศัยกันไปเกาะเกี่ยวกันไปโยงใยกันไป นะเป็นอนุภาพเป็นฝอยละออง นะมันยึดเกาะกลุ่มกันเข้าไป แล้วมันก็รับเสียงได้พอมันรับเสียงได้แค่นั้นแหละมันมีนามธรรมที่เป็นนามธรรมตรงเนี้ยไปยึดเสียงไว้อีก ใช่ไหมพอมันไปยึดได้ตามกฎของธรรมชาติอีก มันก็ยึดส่งมาให้ ไอตัวธรรมชาติที่ไปเกาะติด จิตของเราเนี่ย จิตจริงๆมันก็ไม่มีวิญญาณจริงมันก็ไม่มีมันโดนเกาะอยู่ ธรรมธาตุเดิมแท้จริงๆเนี่ย ของเราเนี่ยไปเกาะอยู่ งั้นเราก็เลย มันก็เลยเป็นตัวเป็นตนเกาะกันมาหลายภพหลายชาติแล้วแหละ แล้วเราสองคนเนี่ยก็คุยกันมาหลายภพหลายชาติแล้วนะคุณธีรวัฒน์เข้าใจไหม
เข้าใจครับ
ทุกคนเนี่ย ที่ฟังมาสเตอร์อยู่เนี่ยฟังหลายภพหลายชาติแล้ว เราคุยกันมาหลายภพหลายชาติแล้ว แต่บางทีเราก็คุยกันเรื่องอื่นบางทีเรา ก็คุยกันเรื่องของ ความทุกข์ระทมขมขื่นบางทีเราก็คุยกันเรื่องของความสุขบางทีเราก็คุยกันเรื่องของ การให้ทานบางทีมาสเตอร์ก็ได้รับทุกสิ่งทุกอย่างจากหลายๆคนที่ให้มาสเตอร์มา บางทีบางชาติมาสเตอร์ก็ให้หลายๆอย่างกับทุกๆคนไป มาสเตอร์ก็เคยให้ทานเยอะแยะมากมายหลายๆคนก็เคยให้ทานมากมาย เราเคยคุยเราเคยพูดกันมามากมายเสียงเนี้ยเป็นเสียงที่เราฟังกันอยู่จน มาหลายภพหลายชาติ นะ ฉะนั้น มันสมควรแล้วนะ ที่เราไม่ควรที่จะต้องไปยึดมันไว้อีกต่อไป นะเพราะว่า สุดท้ายแล้วอะ รูปรสกลิ่นเสียงทั้งหลาย นะ มันคือทุกข์ รูปนามทั้งหลายขันธ์ห้านี่คือทุกข์เนี่ย งั้น ถ้าคุณธีรวัฒน์ เข้าใจว่าทุกวันนี้เรายังทุกข์อยู่เนี่ย เราจงเข้าใจเลยว่า มันไม่ใช่เราทุกข์ ไอ้ทุกข์เนี่ยมันเกิดขึ้นมา มากมาย มันทุกข์เพราะเราไปยึดมัน ถ้าเราเข้าใจทุกข์ตามความเป็นจริงของมันเข้าใจว่าทุกข์นี้มันเกิด จากเหตุปัจจัย มันมีตัวรับตัวส่ง นะมันมีตัวสร้าง แล้วมันมีตัวรับไปรับเอามา ว่าเป็นทุกข์อย่างเงี้ย มันทำของมันเองหมดเลยนะธรรมชาติเนี่ย มันทำมันก็มันเองเลย เหตุปัจจัยธรรมชาติเนี่ยมันเกิดดับทำของมันเองหมดเลย ตัวเราเนี่ยไปรับ นะงั้นเลิกรับตั้งสัจจะไว้เลยว่าเราจะไม่รับอีกต่อไปแล้ว เราจะไม่เกิด อีกต่อไปชาตินี้เป็นชาติสุดท้าย นะ อ้าวดีงามเข้าใจแล้วนะเริ่มเข้าใจแล้วเอาทุกคนก็เข้าใจด้วยแหละนะอ้าวได้อีกคนหนึ่งเนาะ
ครับผม ครับผม กราบขอบคุณ
เจ้าค่ะ
ท่านพ่อครูใหญ่แม่ครูใหญ่ครับ
เก็บกุศลใหญ่คุณธีรวัฒน์แล้วก็ครอบครัวด้วยค่ะ
ใหญ่แล้วครอบครัวด้วยครับ
จ้ะ